สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องเรื่องแอร์กันแบบอีกทีนึงดีกว่านะครับ เพราะว่าผมผมเจอปัญหาก็คือแอร์รั่ว นะฮะแอร์รั่วแอร์รั่วชนิดที่ หนักหน่วง หนักหน่วงก็คือ เดี๋ยวนะท่อตรง ท่ออลูมิเนียมท่ออลูมิเนียมตรง dryer ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยนะฮะที่ที่จะต่อไปที่ ต่อไปที่แผงแอร์ด้านหน้านี้ข้างล่าง ข้างล่างเนี้ยนะฮะ ข้างล่างอลูมิเนียมเนี่ยนะครับอลูมิเนียมข้างล่าง ตรงตรง ตรงเนี้ยที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ รั่ว รั่วก็คือ ปัญหามัน มันมาจาก คือเขาเตือนแล้วไม่ฟัง ก็คือรถคันนี้ระบบแอร์เป็นรุ่นเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าหมด คอมแอร์ก็เป็นรุ่นเก่า เป็นรุ่นเก่าคือตัวนี้ใช้น้ำยา อาร์ สิบสอง แล้ว ผมคิดว่าน้ำยา อาร์ สิบสอง อ่ะมันหาไม่ได้ ผมก็เลยใช้เป็น หนึ่งสามสี่ เอ แล้วเพื่อความสะดวกเวลาเราไปไหนอะไรเงี้ย เจอเวลาสมมุติต้องเติมน้ำยาแอร์คือร้านทั่วๆไปเขาไม่เขาไม่ไม่มีอ่ะผมว่าเขาไม่มีเลย อาร์ สิบสอง อ่ะนะครับ ก็ก็เลยผมก็ตัดปัญหาผมเติม หนึ่งสามสี่ เอ มาตั้งนานแล้วมันก็เริ่มรั่วทีนิดทีนิดทีนิดอ่าจากจากคลิปเก่าที่ผมเคยเคยเคยพูดเรื่องน้ำยาแอร์เติมน้ำยาแอร์นะครับก็มันรั่วมันทีละนิด อ่าผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรโอเคเราก็ก็ก็ใส่ไปเรื่อยๆคิดว่าเออมันซึมอะไรแบบที่ผมบอกนะครับก็ ก็เติมไปเรื่อยๆ เติมไปสองเดือนครั้งสามเดือนครั้งสามเดือนลดไปนิดนึงอะไรเงี้ยเติมก็ก็ก็ใช้ถังแบบแบบคลิปเก่าที่ผมให้ดูนะฮะสาม สามจุดสี่กิโล ก็ คราวนี้มันเริ่มแบบ เฮ้ยมันเริ่มเยอะ คือระบบแอร์รถยนต์เนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดถ้า รั่วแล้วน้ำยา ไม่มีในคอมก็คือน้ำยาน้อยกว่าปริมาณที่มันต้องการในคอมเพรสเซอร์นะครับ เปิดสวิตช์อะไรยังไงคอมก็จะไม่ทำงานของผมมันก็แบบอารมณ์ประมาณว่าตอนแรกๆมีแต่ไอเย็นเติมเข้าไปปุ๊บอ่าประมาณ วันหนึ่งหาย วันหนึ่งหายเสร็จปุ๊บ ก็เติมต่อ อ่ะคราวนี้เริ่มเริ่มหายเร็วขึ้นเริ่มเป็นครึ่งวันหาย เริ่มเป็นชั่วโมงหนึ่งหาย อ่าหนักสุดก็คือเติมปุ๊บ หายเลย หายเลยก็คือคอมไม่ทำงานเลย นะฮะวัดในระบบวัดในระบบในเกต มีน้ำยา แล้วก็เติมเข้าไปจนจนมีน้ำยานะครับพอวัดอีกทีหนึ่งก็คือ ไม่มีละสมมุติว่าเติมไปสามสิบ สามสิบห้า วัดอีกทีหนึ่งเหลือสิบกว่าอย่างเงี้ยนะฮะก็คือน้ำยาไม่พอในคอมเพรสเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย คอมจะไม่ทำงาน เพราะว่าคอมพวกเนี้ยมันมี pressure switch pressure switch ซึ่งซึ่งซึ่งต่ออยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมไม่ได้ถอดให้ดูนะอ่า pressure switch มันต่ออยู่ข้างล่างนะครับ ก็ตัวนั้นจะเป็นตัวจับ ว่าถ้าเกิดถ้ามันระบบมันไม่ได้อะไรเงี้ยคอมมันจะไม่ทำงาน เพราะว่ามันจะตัดการทำงานของคอมเพื่อรักษาคอมไม่ให้คอมพัง อ่า ก็สรุป น้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ กับ อาร์ สิบสอง สรุปผม ก็ไปเจอร้านร้านหนึ่งโดยโดยการที่ว่าผมเอาเอาถังน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ ที่ ที่ผมใช้อะนะครับ ที่ผมมาเติมประจำซื้อมาจาก Lazada นั่นแหละ มันคือเราเติมเล่นจนมันหมดไปละ แล้วก็ ผมไม่มี <coughs> ไม่มีตัวที่แบบว่า <coughs> อัดลมเข้าไปที่ที่ให้ระบบมันมีลมอยู่ข้างใน ผมก็ใช้อัดน้ำยา อัดเข้าไปเลยแล้วก็เช็ครอยรั่ว เช็ครอยรั่วก็คือเอาเอาฟองน้ำ ฟองน้ำผสมกับน้ำยาล้างจานก็ได้ครับ ให้มันเป็นฟองฟองเยอะๆ แล้วก็มาป้าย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 ตามจุดตามอะไรต่างๆ ก็หารอยรั่ว แต่ตรงเนี้ยคือเสียงมันดังเลย เสียงดังฟีดขึ้นมาเลยเป็นควันออกมาเลยอ่ะผมก็เลยแบบโอเคแน่นอน ดูตรงนี้แล้วก็มันมีรอยแตกก็สรุปหาอะไรไม่ได้สำหรับไอ้ไอ้ท่ออลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ก็เลย เอาไปเชื่อมมา เอาไปเชื่อมอลูมิเนียมมานะครับ ก็โอเคเชื่อมใช้ได้ พอเชื่อมใช้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย O-ring ไม่มีปัญหาอีกก็คือรั่วอีกรั่วตามตามจุดต่อตามรอยต่อเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยน O-ring ใหม่ทั้งหมดสามตัวนะฮะ ก็โอเคจบเรียบร้อย คราวนี้เรามาสรุปกันว่า คือสาเหตุมันเกิดจากอะไร คือสาเหตุแน่นอนละ น้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ แรงดันมันสูง จะใช้ระบบ เก่า ไม่ดี ไม่ดีนี่หมายหมายความว่าไม่ไม่ได้ ไม่ใช่ มันก็ใช้ได้ แต่ถ้าจะใช้แล้วมันก็ไม่ดี คือร้านที่ที่ผมไปเติมน้ำยาแอร์พอดีผมไปเอาเอาเอาถังเปล่า ที่หมดนะครับ ไปเติมเป็น อาร์ สิบสอง เขาบอกเขามี อาร์ สิบสอง อ่ะผมก็เลยซัดเลย อาร์ สิบสอง เขาก็ก็ได้คุยกับร้านที่ที่ขายส่งพวกอุปกรณ์แอร์นะครับ เขาก็บอกว่า อ่ะโอเค <coughs> มัน หนึ่งสามสี่ เอ อ่ะใช้ไปกับแอร์รุ่นเก่า แล้วมันจะรั่ว ผมก็เอ๊ะ เราเป็นนี่หว่า เขาบอกว่า ถ้าจะใช้ หนึ่งสามสี่ เอ จริงๆอ่ะ คือเราต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์ O-ring ต่างๆ ทำให้มันทนแรงดันสูง ผม ผมไม่รู้ว่าแรงดันมันเท่าไหร่นะ แต่ว่าคือแรงดันมันสูงมาก จากการเอาง่ายๆ สมมุติว่าถ้าผมเปิดตัวนี้เนี่ย แล้วผมเอามือจับ เอาผมปล่อยให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้เป็น อาร์ สิบสอง นะครับ เอามือกด ออกแค่นี้ แต่ถ้าเป็น หนึ่งสามสี่ เอ นี่ปีดเลย แบบโหฟูดแบบดังๆแบบลั่นๆเลยก็คือเอาง่ายๆ หนึ่งสามสี่ เอ เนี่ย แรงดันมันสูงกว่านี้แน่นอน โอเค ในเมื่อแรงดันมันสูงปุ๊บ แรงดันในระบบมันก็สูงตาม เช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเติมเป็น อาร์ สิบสอง ตอนนี้จบ จบนี่ชนิดที่แบบว่า คือปกติแล้วเนี่ยผมปรับโทโมไว้ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ คอมจะตัดต่อทำงานดีก็คือระบายอากาศรังผึ้งปกติดีเลย นะฮะ แต่ถ้าปรับขึ้นมาสัก ครึ่งหนึ่ง สองส่วนสี่นะครับ คอมทำงานตลอด ไม่ได้เลยนะฮะก็ก็ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น อาร์ สิบสอง พอ อาร์ สิบสอง ปุ๊บผมเติมอยู่ประมาณในในใน pressure gauge นะครับ อยู่ประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ ประมาณนี้ สี่สิบ สี่สิบห้า อ่าตอนนี้ผมปรับที่ ครึ่งหนึ่ง โทโมนะครับ ครึ่งหนึ่ง ทำงานดีเลยโป๊ะปะโป๊ะปะแบบตัดต่อแบบปกติเลยนะครับ ก็โอเคแปลว่าเป็นอันจบอ่ะผมสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าว่า ว่ามันจบไหม ตอนนี้อากาศในรถร้อนมากเพราะว่าข้างนอกมันเป็นแดดนะครับ แล้วผมไม่ได้เปิดกระจกระบายอากาศไว้ ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู อันนี้ผมเปิดแอร์แล้วนะ ต้องรอให้มัน run แป๊บหนึ่งครับ เพราะว่า อากาศในนี้มันร้อนมาก เปิดปุ๊บไอเย็นเริ่มออกแล้ว เนี่ยแค่เปิดนะไอเย็นออกแล้ว จากตอนแรกที่ที่ที่แรกๆเลยที่เป็น หนึ่งสามสี่ เอ อ่ะ เปิดปุ๊บเนี่ยตั้งนานนะกว่าไอเย็นจะออกอ่ะ อันนี้คือแรงดันมันต่ำกว่า เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ดูคอมตัดดูจากวัดรอบก็ได้ วัดรอบผมต่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวชดเชยช่วยชดเชยรอบเครื่องอ่ะ อันนี้คือต่ออยู่ เดี๋ยวก็ถ้าแอร์ตัดอ่ะ มันจะสวิง อันนี้ผมตั้งโทโมครึ่งหนึ่ง เนี่ยนะฮะข้างล่าง ตัวนี้อันนี้ตัดละ ตัวนี้ครึ่งหนึ่ง เนี่ย แปลว่าความเย็นตอนนี้ใช้ได้เลย เนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูกัน รอดูที่วัดรอบกัน ไม่ได้เร่งเครื่องช่วยเลยนะ ปกติคือต้องเร่งเครื่องช่วยเพราะว่ารถรุ่นเก่าอะ ตอนเนี้ย ไอเย็นออกแบบ เอาแบบเย็นเลยอะ เนี่ยมันเริ่มสักพักมันเริ่มทำงานละ เนี่ยแล้วปกติแอร์มันสู้แดดไม่ไหวเลย คือแรงดันมันสูงอะเรายิ่งอัดน้ำยามากแรงดันมันก็ในในระบบมันก็ยิ่งสูงมากพอสูงมากปุ๊บ อ่า ความร้อนมันก็สะสมมันก็ระบายไม่ทัน ดูวัดโวลต์เนี่ยเพี้ยนเนี่ย สิบเจ็ดโวลต์อะไรแต่ แซด ดีอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า อ่าเดี๋ยวรอสักพักครับ ให้ให้ให้ความเย็นในใน ในห้องเครื่องห้องโดยสารมัน มันปรับอุณหภูมิได้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดต่อปกติ ผมเร่งเครื่องช่วยนิดนึงแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะช้าดูกันไม่ได้ อันนี้คือกลางแดดเลยนะกลางแดดร้อนๆเลยเนี่ย เนี่ยแดดร้อนๆเลยครับ นี่ตอนนี้ในนี้เย็นมากแล้ว อ่าเนี่ยตัดละ ตัดแล้วครับ ตัดละแต่ของผมมันมีตัวช่วยรอบเครื่องไงเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ตัวที่ที่มันจะต่อแล้วก็มายันกับ ลิ้นปีกอ่ะเนี่ยอันนี้ต่อแล้วครับ อ่าของผมต่อปุ๊บเนี่ยรอบมันจะเร่งขึ้นเพราะว่าผมตั้งไว้สูงเวลาคอมต่อ อันนี้คอมต่ออยู่นะ เย็นฉ่ำเลยข้างในตอนนี้แบบโอ้โหเย็นหนาวอ่ะ เนี่ยหนาวเลยแบบผมอยากจะมีตัววัดอุณหภูมิมามาวัดให้ดูจริงๆว่าว่ามันกี่องศาตอนนี้ข้างในนี่หนาวเลย แบบลืมอากาศข้างนอกไปเลยครับข้างนอกแบบ แดดเปรี้ยง ร้อนมาก เนี่ยร้อนมากครับข้างนอกอ่ะ อ่าตอนนี้คอมต่ออยู่มันก็จะต่อหนักๆอยู่สักพักหนึ่งจน อ่าต่อนานตัดน้อยต่อนานตัดน้อยอยู่อยู่สักพักหนึ่งเพื่อที่ว่ามันจะได้ปรับอุณหภูมิตามที่เราตั้งไว้ที่ที่เราต้องการนะครับว่ามันให้มันเย็นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยพอโอเคมันมันมันได้ที่ของมันมันก็จะตัดต่อถี่แล้วคันนี้ นะตัดละ เนี่ยนะครับคอมตัดละ ไม่รู้ฟังจากเสียงเครื่องได้ยินหรือเปล่า อ่ะต่อละตอนนี้ เห็นไหมฮะมันจะสวิงขึ้น วัดรอบอ่ะ จะสวิงขึ้นนิดนึงแปลว่ามันตัดต่ออยู่ อ่ะก็ ผมสรุปเลยแล้วกัน นะฮะว่าถ้าพี่น้องเราอยากจะเอารถรุ่นเก่าระบบแอร์รุ่นเก่าอ่ะ ใส่น้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ ผมบอกเลยว่า คุณจะต้องทำใหม่ทั้งระบบเลยนะฮะ ก็คือทำเปลี่ยนทั้งระบบอ่ะเปลี่ยน O-ring เปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรต่างๆ ให้ให้มันเหมาะสมกับ หนึ่งสามสี่ เอ ที่มันจะรับแรงดัน หนึ่งสามสี่ เอ ได้ อันนี้ตัดละ รับ หนึ่งสามสี่ เอ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันต้องต้องยกชุดใหญ่เหมือนกัน ไหนจะตู้ไหนจะอะไรอีก เพราะว่ามันจะรั่วง่าย ถ้าถ้าเป็น อาร์ สิบสอง นะฮะ แรงดันมัน ตู้ อาร์ สิบสอง อ่ะ แรงดันมันจะรับแรงดันได้ไม่เยอะขนาด หนึ่งสามสี่ เอ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกตู้พวกอะไรพวกนี้มันจะรั่วง่าย ก็กันไว้ก่อนดีกว่า คือ อาร์ สิบสอง มันเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ เขาก็เลยมาเปลี่ยนกันเพื่อที่ว่า ลดมลพิษมาเปลี่ยนเป็นใช้ หนึ่งสามสี่ เอ กันอะไรแบบนั้น ก็ บางครั้งอ่ะ ผมว่าไปลดมลพิษโดยโดยโดยทางอื่นดีกว่า นะฮะ ทางอื่น ทางอื่นก็คือเราไม่ไปเผาป่า เราไม่ไป เผาถุงพลาสติกอะไรประมาณนั้นนะผมว่ามันมันมีทางอื่นที่ลดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าอันไหนที่มันจำเป็นมันก็ต้องใช้ตามนั้น แต่น้ำยา อาร์ สิบสอง แพงกว่า หนึ่งสามสี่ เอ นะ ตอนนี้น้ำยาราคาขึ้น หนึ่งสามสี่ เอ ปกติโลละ สองร้อย ตอนนี้เป็นโลละ สามร้อยแปดสิบ ส่วน อาร์ สิบสอง เมื่อก่อนโลละ สี่ร้อย หรือ สามร้อยแปดสิบ ผมจำไม่ได้ แต่ตอนนี้ สี่ร้อยแปดสิบ ก็คือแพงกว่า หนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่ง กิโลนะครับ แต่ ร้านแอร์ ร้านแอร์ที่ อ่าจะบอกไงดีอะร้านพวกขายส่งแอร์มียังมีอยู่น้ำยา อาร์ สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้มัน เหมาะสมกับรถเราดีกว่า ผมว่าถ้าเกิดถ้าเปลี่ยนน้ำยาเป็น อาร์ สิบสอง แล้วเนี่ย มัน ค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าเราไปแว็กระบบใหม่เอ่อไปทำระบบใหม่ เปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดให้มันเป็น หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ผมว่าอันนั้นหมดเยอะกว่า เพราะฉะนั้น อาร์ สิบสอง ก็ อาร์ สิบสอง สรุปผมจะใช้ อาร์ สิบสอง ไปตลอดละกัน ถ้าน้ำยาหมด ผมก็เอาไปเติมเอา ไปเติมใส่ถังน้ำยาเอา เติม สอง โล สาม โล อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ สอง โล สาม โลนี่ถ้าเกิดถ้าระบบแอร์ปกติไม่รั่วไม่ซึมอะไร ใช้ไปเถอะครับ เป็นปีเป็นชาติไปไม่เป็นไรหรอกนะฮะ ก็โอเคฝากไว้สำหรับเรื่องแอร์นะครับ หนึ่งสามสี่ เอ อาร์ สิบสอง เป็นยังไง ดียังไง อ่า ข้อแตกต่าง เป็นยังไง ก็สรุปในคลิป นี้ละกันนะฮะ แบบนี้ว่าก็ดูพี่น้องเราลองลองดูเอาความสะดวกละกันนะครับ อันนี้อันไหนพอเป็นความรู้ได้ ผมก็โอเคมาแบ่งปันกันนะฮะ โอเค ขอบคุณมาก ๆ ครับ จาก Freedom Bike Thailand Channel ครับ